สูตรเก่ามันนั่นแหละ
สีธรรมชาติออก
สีอัน ไม้ไล้
ธรรมชาติเนาะกินได้คือเก่าเนาะ
ไม่ได้คือเก่าแต่หน่อมันแห้งแสบแล้วหน่อไม้ไล้ <laughs>
ก็เจียวหน่อไม้ขยายเอาอีอยู่
อ๋อทั้งเสียงไก่ทั้งเสียงนกกาว่าว
สมุนไพร หลายแล้วได้รอทาน
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่พ่อป้องไปเบิ่งกันนะปลาเข็ง มันคือกระโดดมันมีทันตายบ่
โอ้ยยาก
ย่างปลาเข็งเป็น ตำปลาเข็งแม่ไข่ <laughs> เพิ่นซื้อแหได้ปลาเข็งสองตัว
มุดส้มบอกปล่อยมันเฮาหมูเด้อ
เดี๋ยวอิบนั้นเอามาซื้อ
เจ้าล้างแล้วบ่นี่
แม่นหยัง
ทุกอย่าง
เย็นขนาดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างหลาย เปิดทุกบานเอาโลด
อัน นั้น
โอ้สบายเลย